สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วเด้อครับ มื้อนี้ก็ ว่าสิพาลูกข้ามไปหาอั่นแมงคามอยู่ทางพุ่นก็เลยมาพ้ออั่น นี่ครับน้ำขึ้นหลายกว่าเก่าเด้อครับนี่เพิ่นเลยเอาแมคโครมา เพื่อเปิดทางให้น้ำแล่นครับจกผักปอดออก นี่ ผมมาขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังลงมือแล้วครับนี่ แล้วรถ รถเก๋งนี่คือข้ามบ่ได้เด้อครับน้ำขึ้นหลายครับนี่ นี่ตูนขึ้นมา นี่ครับตอนนี้แมคโครกำลัง จกแล้วครับนี่ นี่ โอ้เพื่อเปิดทางให้น้ำไหลนะครับ นี่ ผมนึกว่าเพิ่นเดี๋ยวไปกั้นน้ำบ่ให้น้ำมัน ท่วมมันทาง มันบ่แม่นนะครับเพิ่นเปิดเอาผักปอดออก นี่เพื่อให้น้ำไหลสะดวก น้ำบ่ขังอยู่บนทางนะครับ นี่ มองอัน นั้นมองพุ่นนี่ก็มีอัน ถุงพลาสติกกับเสียกนะครับปักไม้กั้นเพื่อเป็นริมถนน ยามรถแล่นมาจั่งให้เห็นทางครับว่าเพิ่นจั่งสิบ่ตกนะ นี่ การ์ตูน นี่ครับโอ้ ครับ นี่ครับ รถข้ามไปมากก็ลำบากเด้อครับมอเตอร์ไซค์คันต่ำๆนี่ข้ามบ่ได้ ข้ามบ่ได้เด้อครับ น้ำท่วม ตอนนี้การเดินทางการสัญจรไปก็ลำบากเด้อครับ รถก็ติดจักหน่อย ต้องจอดรอกันอยู่ฝั่งพู้นน่ะ แมคโครก็ทำงานลำบากจักหน่อยนะครับเพราะว่ารถหลาย รถติดพร้อม เดี๋ยวนี้พายางข้ามไปทางพุ่นนะครับไป ตอนนี้พอเรากำลังไป ดึงผักปอดมานะครับ เพื่อให้แมคโคร จกขึ้นนะครับนี่ นี่ ลงไปแล้วครับสองคนแล้ว น้ำเลิกนะครับ เป็นทาง ตรงนี้เป็นทางท่วมหลายขึ้นมาพี่ฮอดพี่ นี่ครับ น้ำ คนก็มาเบิ่งหลายนะครับนี่ คนมาเบิ่ง มันก็เอิ้นผมลงไปซอยอยู่ผมก็สิลงไปอยู่ เพื่อไปลากผักปอดมา แล้วก็ให้แมคโครตักขึ้น ทาง รถ ขี่แห้งก็บ่ได้พู้น ท่วมหลาย นี่ตอนนี้ก็ รอเบิ่งครับเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อไป นี่ครับโอ้จกข้ามทางเลยครับพู้น นี่ พู้นครับ พู้นเด้อ อั่น พอเลาลงไปแล้วเด้อครับ โอ้ ไปลากผักปอดมาซอยกันว่าซั้น เออ เดี๋ยวผมสิพาข้ามไปฝั่งพู้น แต่ว่าคลิปหน้าผมจั่งสิข้ามไป <laughs> คลิปนี้ผมก็ถ่ายเอาอยู่นี่ก่อน โอ้ นี่ครับไปแล้วครับ พู้นน่ะ เขาเจ้าก็ย่าง ยายก็ขี่รถมาบ่ได้ครับต้องได้ยู้เอาเด้อครับซาเล้งดับครับ น้ำท่วมรถดับ พ่อใหญ่เลาก็ย่างไปหายายอยู่นั่น รถเป็นหยังยาย รถเป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ ครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สตาร์ทรถให้ยายก่อนครับ